สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่น้อง ATM จะพาทุกคนมาเก็บพริกนะจ๊ะ นี่จ้า อันนี้พริกต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวก็ยังมีออกดอกแล้วก็ออกผลอยู่ค่ะ ยังไม่หมดนะ อันนี้เราก็จะเก็บเม็ดแดงๆ เม็ดที่แก่ๆ เอามาล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แพ็คใส่แก้วฝาโอ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดซีลดีๆ ไม่ให้ลมเข้า เขาก็จะสามารถเก็บได้เป็นเดือน 2 เดือนเลยนะคะ พริกก็จะไม่เน่า แต่เราต้องมาล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดก่อนนะจ๊ะ เราถึงจะนำไปเก็บได้นะจ๊ะ เราก็จะเก็บขี้หนูสวนเพิ่มไปอีกค่ะ ลูกไหนแก่ๆ เราก็เก็บ เก็บ เก็บเอาไปไว้เนาะ เขาจะได้ไม่ร่วงทิ้ง เดี๋ยวเขาก็จะออกใหม่ค่ะ ข้อดีที่เราปลูกผักไว้กินเองคือ ไม่มียานะคะ ปลอดสารพิษมากๆ เลยจ้ะ ข้อดีของการปลูกผักไว้กินเองเนี่ย อันนี้จะเป็นขี้หนูสวนนะจ๊ะ เราไม่ได้ใส่อะไรค่ะ เราจะใส่แค่ปุ๋ยน้ำที่เราทำไว้ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำซาวข้าว ทุกๆ 7 วันเราจะนำฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวมาฉีดพ่นนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนนมสด เราจะฉีดพ่นทุกๆ 7 วันจ้ะ พริกเขาก็จะดก พริกขี้หนูสวนนี่คือทนแล้งมากเลยนะจ๊ะ ไม่รดน้ำก็อยู่ได้ ที่บ้านจะปลูกพริกกะเหรี่ยง ปลูกพริกขี้หนูสวนไว้จ้ะ ลูกไหนแก่ๆ เราก็จะเก็บ ผึ่งให้แห้ง พอผึ่งแห้งแล้วเราก็แพ็คเก็บไว้ได้นานจ้ะ ถ้าเราไปซื้อตลาดไม่รู้ว่าเขาใส่ยามามากไหมเนาะ อันนี้ไม่มียาเลยจ้ะ แม่น้อง ATM จะปลูกเอาไว้กินอย่างนี้ตลอด ไม่ค่อยซื้อพริกกินหรอกจ้ะ พริกสดส่วนมากเราจะปลูกกินเอง เวลานั่นเวลาจะกินลาบกินก้อยหรือว่าจะตำสดๆ ก็จะมาเก็บลูกเขียว ดกมากๆ เลยนะคะเนี่ย เนี่ยดู อันนี้จะเป็นลูกเขียวค่ะ เราจะเก็บอย่างนี้ไว้เนาะ เพราะว่าตอนเย็นบางทีเรากลับมาจากทำงานก็มืดค่ำค่ะ เราจะใช้เวลาช่วงเช้าๆ เอา นี่จ้ะ เราก็จะเก็บไว้เนาะ พริกก็จะดกมากๆ เลยค่ะ ปลูก รณรงค์ให้ปลูกไว้กินเองนะจ๊ะ พริก เพราะว่าซื้อที่ตลาดสารเคมีมากๆ เลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน วันนี้พามาเก็บพริกที่บ้านกันจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ